สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะ ตัวนี้ Olympus Pen ees 2 ตัวนี้ส่งมา ให้พี่เหน่งทำCLA นะครับ แล้วก็ ซ่อม ก็คืออาการเบื้องต้นก็มาในสภาพหนักพอสมควรคือกล้องอ่ะดูเหมือนจะเป็นกล้องเก่า กล้องแบบ ไม่ได้ใช้งาน นะครับ ชิ้นเลนเนี่ย เป็นราทุกชิ้นเลย ย้ำนะเป็นราทุกชิ้นเลยตามที่ส่งมาเนาะ แล้วก็พอกล้องมาถึงเนี่ยพี่หนึ่งเปิดเช็คนะครับเช็คระบบเช็คอะไรพวกนี้มัน ผิดปกติหมดทั้งหมดแหละ นะแล้วก็ อย่างแรกเลยก็คือรื้อดูตัววัดแสงก่อน อันดับแรกเพราะว่า EE2 เนี่ยในการทำงานของมันน่ะในโหมด auto อ่ะมันจะต้องใช้ เซเลเนียมในการรับแสงเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็ ไป กับตัวหัววัดแสง ที่เป็นเข็มวิ่ง เอาไว้เวลาแบบแสงมากๆแบบเนี้ยเข็มมันก็จะวิ่งสับเข้ามาทำให้ รูเวลาเรากดชัตเตอร์ถ่ายรูรับแสงมันก็จะแคบ เห็นไหม แต่ถ้าแสงน้อยๆเข็มมันก็จะดีดไปฝั่งนี้ นะครับมันก็จะทำให้รูรับแสงกว้างขึ้นแค่นั้นเองกล้องมี speed เดียวไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่ถ้าไม่มีแสง เนี่ยมันก็จะถ่ายไม่ได้แล้วก็จะขึ้นธงแดงๆแบบนี้เห็นไหม ทีนี้พี่เหน่งก็ไล่เช็คดูนะครับเช็ค ดูทั้งหมดตัวกล้องทั้งหมด สภาพโดยรวมมันก็ดูดีนะแล้วก็ตรงนี้ เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นสนิมแน่นอนนะครับก็ ทำการ ทำความสะอาดให้แล้วก็ขัดออกให้แต่ไม่ได้ทำสีนะ ทำความสะอาดให้นะครับเพราะมันมาเป็นสนิมเขียวๆมาแล้ว เนาะถ้าขัด หรือแบบ ขูดไอ้สนิมพวกนั้นออกเนี่ยมันก็จะเห็นเนื้อด้านใน นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านหน้า ภายในที่เปิดตรงนี้ ก็จัดการบุกันแสงใหม่นะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แค่นี้ นะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่างเป็นโฟม EVA เนาะ ทีนี้ก็เลยไล่ดูสภาพโดยรวมอะ body อะไรทั้งหลายมันยังโอเคแต่ที่ พี่เหน่งแบบ เอะใจก็คือตัววัดแสงกับ ชิ้นเลนส์ที่ไม่รู้ว่าล้างแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับเพราะว่ามันเป็นราเยอะเหลือเกิน ก็ คุยกับทางเจ้าของเนาะ พี่เหน่งก็เลยลองรื้อออกมาแล้วก็เช็ควัดแสงก็ เป็นไปตามนั้นครับเพราะว่าวัดแสง มันเสื่อม นี่คือสภาพวัดแสงที่อยู่ในตัว กล้องตอนมาเห็นไหม เนี่ย มันเป็นคราบซึ่งพี่หนึ่งวัดค่าความต้านทานมันแล้วเนี่ย มันไม่ได้เลยนะครับ เข็มไม่ขึ้นเลยในมิเตอร์มัน ไม่ขยับเลย เนาะ ก็เลยแจ้งกับทางเจ้าของไปนะครับว่า ยังไงก็ต้องเปลี่ยนวัดแสงถ้าไม่เปลี่ยนวัดแสงก็คงจะต้องประกอบแล้วก็ส่งคืน นะครับเพราะมันทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยทำการเปลี่ยนวัดแสงให้โดยเอาวัดแสงของ Pen EE 3 นะครับ ตามรูปที่พี่เหน่งลงไว้ในเพจเนาะซึ่งสายไฟมันจะเป็นเขียวดำ EE 2เนี่ยมันจะเป็นเหลืองดำ ก็ จัดการเปลี่ยนให้แล้วพี่เหน่งก็ทำการ ถ่ายคลิป ในการเทสตัววัดแสงตัวใหม่กับตัวเก่า นะครับว่า ค่าต้านทานเนี่ยมันต่างกันนะ ไม่ใช่ว่า จะมาขายอะไรอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็จะเทียบให้ดูนะครับว่า เสียคือเสียเสื่อมคือเสื่อมเนาะจะได้ ชัดเจนแล้วมันก็จะเป็นหลักฐานไปด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องแบบว่า มีอะไรมาก ก็เลยล้างทั้งหมดรื้อออกมาทุกชิ้นส่วน นะครับ น็อต ล้างใหม่แล้วก็ ลงน้ำยาไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำยาล็อกเกลียวนะ ซึ่งข้างในตัวชุดด้านในมันจะต้องล็อกด้วย3น็อต เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะหลุดนะครับแล้วก็ไออาการกระบอกเลนหลวมอ่ะ นั่นแหละน็อตข้างในมันหลุด นะ ก็จัดการให้เรียบร้อย ช่องมองล้างแล้ว นะครับใส่ปิ๊งเลยช่องมองรุ่นนี้ EES2 เนี่ย มันเป็นเนื้อกระจกจริงๆนะ มันเป็นชิ้นกระจกเพราะฉะนั้นเวลาล้างทำความสะอาดเนี่ย มันโอเคกว่า EE3 ซึ่งมันไม่ใช่เนื้อกระจกอ่ะไม่ใช่เนื้อแก้วอ่ะ นะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มาเซอร์ไพรส์ที่ชิ้นเลนส์ ก็คือถอดทีละชิ้นออกมาชิ้นหน้าชิ้นกลางชิ้นท้ายนะครับรื้อออกมาเนี่ย ค่อยๆล้างทีละชิ้นทีละชิ้นก็ปรากฏว่าไอ้คราบราที่มันยังอยู่เนี่ย มันเป็นราที่เพิ่งเกิดอ่ะ ก็เลยล้างออกนะครับเนี่ย เห็นไหม ใส่ปิ๊งเลยก็ ถ้าเจ้าของได้ดูคลิปนี้ก่อนกล้อง ส่งถึงตัวก็ ดีใจด้วย นะครับชิ้นเลนยังสวยเลยเนี่ย สวยมากเลยยันชิ้นท้ายเลย นะครับเนี่ย ตอนมากับตอนนี้คนละเรื่องเลยเนาะถ้า เจ้าของได้เห็นตัวกล้องแล้วนะครับ อ่ะก็จะมาเทสให้ดูกัน ตัวกล้องใช้งานได้ปกติเนี่ยถ้าแสงน้อยนะรูรับแสงก็จะเปิดกว้าง เห็นไหม แต่ถ้าไม่มีแสง มันก็จะขึ้นธงแดงแต่บางครั้งเนี่ยการไม่มีแสงของมันเนี่ยมันก็อาจจะถ่ายได้นะ เพราะว่าเวลาเรากดชัตเตอร์ไปเนี่ยกลไกที่มันเลื่อนสับเนี่ย มันเป็นกลไกนะครับมันไม่ใช่ ระบบอะไรที่แบบ ฉลาดล้ำอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ ใช้งานได้นะครับถ้ามีแสงมากๆตอนนี้ ISO ตั้งไว้ที่400เห็นไหม หนึ่งจ่อ กับหลอดไฟเมื่อกี้เนี่ยกดค้างแต่ยังไม่ได้ถ่ายนะ โอเคเนาะพอสังเกตเห็นนะ สว่างมากๆรูรับแสงมันก็จะแคบนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆแล้วก็รุ่นนี้ EES2 มันจะมีตัวปรับกะระยะมาให้เพราะฉะนั้น พอตอนที่พี่หนึ่งประกอบเนี่ยจะต้องเช็คระยะเลนส์ด้วย ที่ Infinity ก็คือเข้าเรียบร้อย แล้วก็มาไล่เช็ค ตามจุดจนถึงใกล้สุดของรุ่นนี้ จำไว้นะครับใกล้สุดของ EES2 เนี่ยไอ้รูปคนตรงเนี้ย ก็คือ1เมตรนะไม่ใช่90เซนไม่ใช่80ไม่ใช่70คือ1เมตร ระยะห่างพอสมควร นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆระยะที่ใช้บ่อยสุดก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาเรามองในช่องมองภาพอะถ้าเห็น คนตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้าเนี่ย นะครับก็จะอยู่ในประมาณนี้โซนนี้ แต่ถ้าอยากถ่ายแบบชัดๆไปเลยก็ตรงนี้นะครับเป็นรูปภูเขาก็คือ Infinity แค่นั้นเอง ภายในก็ล้างไปทั้งหมดแล้วเนาะปุ่มกรอฟิล์มด้านล่างอ่ะปุ่มกรอฟิล์มกดจมปุ๊บ มันก็จะฟรีแบบนี้นะครับการกอแล้วก็ ยกขึ้นมาแล้วก็หมุนกอได้ เก็บลงไป พอเราจะใส่ฟิล์มม้วนใหม่ เราก็ขึ้นฟิล์มแล้วก็อย่าลืมกดถ่ายด้วยอ่ะแสงน้อย เนี่ยแล้วก็ขยับตัวล็อกตัวนี้ด้วย double check ใช้นิ้วเราเนี่ย ขยับ ไอตัวแกนตัวนี้ด้วยนะครับให้ ตัว Rewind Button Release เนี่ยมันดีดลงมาแค่นั้นเองนะครับแต่ปกติมันก็จะดีด auto อยู่แล้วล่ะถ้าไม่อย่างนั้นเราก็พลิกดูก่อนที่จะใส่ฟิล์มนะครับแล้วก็ขยับมัน แค่นี้เอง เนาะ เลขนับฟิล์มเป็นระบบ auto นะครับไม่ต้องเอามือหมุนไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ส่วนด้านหน้ามันเป็นแผ่นอะคริลิกนะระมัดระวังในการเช็ดถู นิดนึงแนะนำว่าให้ใช้ ผ้าปกติหรือกระดาษทิชชู่ ง่ายๆไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรใดๆเช็ดธรรมดาพอแค่นั้นจบ นะครับ มีในส่วนไหนอีกอ่ะ f 2.8 อันนี้เป็นค่าที่ใช้กับ for flash นะครับ flash เนี่ยมันเป็น hot shoe อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าแสงน้อยแสงน้อยมันก็จะถ่ายได้นะ เพราะว่าเราเปิดเป็นโหมด 2.8 ที่เป็นแฟลช อยู่นะ เห็นไหม ถ้าพี่หนึ่งหรี่ไปที่ 22 มันก็จะเปิดที่ 22 เห็นไหม เห็นรูเล็กๆไหม ถ้าหรี่ประมาณ f 5.6 โอเคเนาะ โดยหลักๆเราก็จะใช้ออโต้นะครับ แล้วก็หมุนกะระยะแค่ตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็น ISO บานปิด มันก็จะเลื่อนปิดตัวเซลล์รับแสง เนาะ ตั้งไว้ที่ 400 แล้วก็ถัดมาแฟลชเดี๋ยวมาดูแฟลชกัน โอเค มาต่อกันมาดูแฟลช แฟลชตัวนี้เป็นยี่ห้อ Godox นะครับ รุ่น IM20 แฟลชเล็กๆ เป็นแฟลชรุ่นใหม่นะ hot shoe ราคา ไม่กี่ร้อย ถ้าพี่หนึ่งจำไม่ผิดเนาะ แบงค์พันมีทอน นะครับ เป็น hot shoe ชาร์จเป็น Type C ด้วย ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย มันเคลมว่าใช้ได้ประมาณ 400 กว่าช็อตนะครับ ในการใช้แฟลช แล้วก็เปิดตัวนี้ มันก็จะมีไฟขึ้นบอกระดับความแรงนะครับ เบาแรงอะไรพวกนี้เนาะ กลางๆแล้วกัน ตรงนี้พอพี่หนึ่งขึ้นฟิล์มปุ๊บ ปรับไปที่จริงๆออโต้มันก็ใช้แฟลชได้นะ แต่ถ้าเราอยากได้ค่า F ด้วยเราปรับไปที่ 2.8 แล้วกัน2.8 เนาะพี่หนึ่งจะ test แฟลชเดี๋ยวสังเกตไฟที่มันกระพริบขึ้นมา เห็นไหมที่มันกระพริบเมื่อกี้ ก็คือตัวแฟลชติดแน่นอน เนี่ยเพราะว่าพี่หนึ่งเดินสายไฟให้ใหม่นะครับ บัดกรีแล้วก็หุ้ม ด้วยท่อหดให้ใหม่เรียบร้อยนะ เนี่ยเห็นไฟที่มันแวบๆมาไหม เนี่ย กดถ่ายปุ๊บ มันก็จะชาร์จนะครับ แค่นี้เองตัวแฟลชใช้งานได้ปกติ เรามาระวังนิดนึง Olympus เนี่ย ไอ้ข้อเสียในตรง hot shoe ของมันเนี่ยไอ้เหล็กตรงเนี้ยเห็นไหม เหล็กตรงเนี้ยสองข้างเนี่ยตัวที่เป็นล็อกเนี่ย คือมันเป็นเหล็กประกบอะเหล็กพับอะอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่ะน้องๆหลายๆคนน่ะใส่แฟลช ใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วเวลาดึงออกอะ ไม่ดึงออกตรงๆ ไปโยกมัน ไปโยกขยับขยับขยับเหมือนจะยกขึ้นอะ สุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยหักนะครับ เพราะมันเปราะมันหักง่ายนะ เรามาระวังนิดนึงถ้าจะใช้แฟลช นะครับ เลขนับฟิล์มอยู่ตรงนี้ เลขนับฟิล์มมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาขึ้นฟิล์มอ่ะ อย่าไปใจร้อนขึ้น2 step แบบนี้ จบไม่ต้องไปกด หรือกระชากหรือลูด นะครับ เนี่ยขึ้นช้าๆ แบบนี้ ง่ายๆ เนี่ย นะครับเลขนับฟิล์มนะ reset ด้วยการเปิดฝาหลัง โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากด้านในก็ จัดการทำความสะอาดไปหมดแล้วตรงนี้เป็นรอยนิ้วมือนะเดี๋ยวเช็ดให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวกล้องยังดีอยู่สภาพยังดี ใช้งานได้ให้ดูชิ้นเล่นอีกทีนึงก็อย่างที่บอกว่าดีใจด้วย นะครับที่ล้างออกมาแล้ว สวยใสเลยใสปิ๊งเลยใช้งานได้นะไม่เสียหายอะไรใดๆทั้งนั้น นะครับ ถัดมาที่ติดมาด้วยเนี่ย เป็นฟิลเตอร์ตอนมาเนี่ยมันเป็นคราบแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสกปรกมากนะครับและเป็นคราบที่แบบตัว coat ที่มันเคลือบกระจกอ่ะ มันเสียมันเสื่อม แล้วไอ้ฟิลเตอร์รุ่นพวกนี้ คือ ขนาดของมันอ่ะ 43.5 คือณปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีใครทำแล้วนะครับ มันมีแต่ 43 46 49 ไอ้พวกจุด5เนี่ยมีแต่ตระกูล Olympus เท่านั้นแหละที่ทำ นะครับถามว่า ถ้าสภาพแบบนี้พี่หนึ่งก็เลยล้างให้นะอันนี้นี่คือล้างแล้วนะ ล้างแล้วก็ขัดเงาแล้วนะ ก็คือถ้าถามว่าพี่ถ้าใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วผมเอาไปถ่ายเลยมันจะมีผลกับภาพไหมอันนี้ตอบเลยไม่มีผล นะครับไม่ได้มีผลอะไรกับภาพแต่ถ้ากลัวจริงๆ คิดซะว่ามันเป็นฝาปิดหน้าเลนส์ละกันเวลาเอาไปใช้งานก็ หมุนออกแล้วก็ใช้เลนส์เปล่าๆถ่าย นะครับเพราะโอกาสที่เลนส์เนี่ยมันจะโดนอะไรกระแทกเนี่ยมันน้อยมากกว่ามันจะถึงตัวเลนส์เนี่ยเห็นไหม เลนส์มันไม่ได้อยู่ข้างหน้ามันอยู่ด้านใน นะครับถ้าจะมีอะไรกระแทกนี่คือเหล็กแหลมๆอะแทงเข้าไป นะครับแค่นั้นเอง เนาะอันนี้เราก็ใส่ปิดเอาไว้ ป้องกันไว้เฉยไม่ให้นิ้วไปโดนหรืออะไรไปโดน พอเวลาจะใช้เราก็หมุนมันออก หมุนออกใส่กระเป๋า แล้วเราก็ใช้ตัวกล้องแบบนี้ง่ายๆก็ทำความสะอาดไปให้แล้วเท่าที่จะล้างได้นะเท่าที่จะจัดการมันได้นะครับ มีในส่วนไหนอีกเอ่ยก้านกอล้างไปแล้วเนาะก้านกอรุ่นนี้ก็จะบางๆหน่อย กอฟิล์ม smooth เลยช่องมองช่องมองให้ดู โฟกัสเรียบร้อย ช่องมองใสเคลียร์ชัดเจนมองได้นะครับ ใช้งานได้ วิธีการใช้งานก็คงไม่ต้องบอกกันนะเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยที่จะ ใช้งานแล้วลืมเนี่ยก็คือลืมปรับกะระยะก่อนถ่าย บางคนตั้งระยะเดียวเนี่ย1 เมตร เนี่ยตั้งระยะเดียวแล้วลืมขึ้นฟิล์มกดถ่ายไปเรื่อยอยากถ่ายวิวถ่ายนู่นถ่ายนี่ล้างภาพออกมาเบลอ เบลอข้างหน้าชัดข้างหลังเบลอ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่าลืมปรับ กะระยะด้วยเนาะ ซึ่ง ES2 เนี่ย มันผลิตออกมาไม่กี่ปีเองนะ แล้วก็ผลิต EE 3ถ้าพี่หนึ่งจำไม่ผิดนะ ลองไปหาประวัติกันดู นะครับ แล้วก็ผลิตที่เป็นเลนส์ fix ชัดไปทั้งหมดเลย แค่นั้นไม่ต้องมาหมุนกะระยะนะครับ ในส่วนไหนอีกเอ่ย ริ้วรอยมันก็จะมีตรงนี้ที่เป็นสนิมอย่างที่บอกเอาไว้เนาะ น่าจะหมดแล้วนะ สาย sync แฟลชตัวนี้ บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมให้เรียบร้อยแล้วต่อเข้า sync กับตัวแฟลชเหมือนกัน แต่รุ่นใหม่ๆ สมัยนี้ก็จะเป็นแฟลชแบบนี้ทั้งหมดแล้วเนาะเป็น hot shoe ก็แนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่า นะครับไอ้ประเภทที่เสียบสาย sync เนี่ยมัน ยุ่งยากบางทีเอาไปใช้งานมันดูเท่ก็จริงแต่ว่ามัน เกะกะ เนาะ ก็ ประมาณนี้ครับ ลองเอาไปใช้งานดูแล้วก็ ค่าอะไหล่ทั้งหมด กับค่าทำทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดนะรวมค่าส่งด้วยเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาท รวมค่าอะไหล่เรียบร้อยแล้วเนาะอย่างที่พี่หนึ่งแจ้งเอาไว้กับทางเจ้าของกล้อง นะครับ ว่าราคาทั้งหมดอยู่ที่ 1,200 บาทรวมส่ง แล้วก็อัดคลิปให้ดูด้วยก่อนที่จะส่ง ตัวกล้อง นะครับ ประมาณนี้แล้วกันกับการ CLA แล้วก็ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ Pen EES2 ตัวนี้